เนี่ยวันนี้จะพามาทำมันหวานญี่ปุ่นบดนมแพะให้น้องหมากันครับเรื่องของเรื่องก็คือเราเนี่ยไปเดินซูเปอร์มาเห็นมันหวานอยู่ไอตัวเราเนี่ยก็ชอบกินซะเหลือเกินนะก็เลยซื้อมาเผื่อไอเจ้าบอยด้วยครับคิดเมนูแปลกๆได้ครับก็เลยกะจะเอานมแพะที่เหลืออยู่ในตู้หนึ่งกระป๋องเนี่ยไปใส่นั่นเองครับวิธีการก็คงไม่น่ายากมั้งก็สุ่มๆมั่วๆไปด้วยกันนะครับก็เอามันออกมาจากถุงหลังจากนั้นก็หยิบมันออกมาครับแล้วก็เอามันไปล้างขัดให้สะอาดหน่อยนะหลังจากนั้นเนี่ยก็เอามันเข้าไปที่หม้อแทอดไฟฟ้าครับปรับอุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบ
อยากกินเปล่า
สามสิบนาทีแล้วก็รอกำนึ่งในระหว่างนี้เองนะครับก็บอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยลอยหอมออกมาเลยอะนะเจ้าของบ้านนะครับก็มาแวะแวะเวียนเวียนอยู่นั่นแหละในระหว่างนั้นนั่นเองครับเสียงกลิ่งก็ได้ดังขึ้นกระเบื้องยางที่สั่งเอาไว้เนี่ยเพื่อเอามาเทสนะครับก็มาถึงพอดีก็เลยทำการให้เจ้าของบ้านนะครับแวะไปดูก่อนนะอ่าถ้าขึ้นมาเหยียบแสดงว่าชอบแล้วสิสักพักนึงเนี่ยเครื่องก็บอกว่าเฮ้ยได้แล้วนะเว้ยเรานะครับก็เลยไปเปิดเครื่องปลอกออกมานะครับเรียกได้ว่าบอกไว้เลยนะว่ามันหวานเนี่ยมันร้อนซะเหลือเกินจนมันเป็นอะไรที่มันปอกยากมากครับด้วยความใจร้อนนะเนาะเราก็ปอกไปด้วยนะครับก็มีหล่นกันบ้างแหละด้วยความที่กลัวเสียฟอร์มนะครับก็เลยปอกไปทั้งๆอย่างนั้นนิ้วพองกันเลยสิฮะพร้อมกับในจังหวะเดียวกันนะฮะก็ให้เจ้าบอยชิมฮ่าฮ่ากินได้นะฮะแสดงว่าผ่านซึ่งเราก็บดบดขยี้ขยี้มันเข้าไปครับเอาพัดลมมาเป่าบ้างนะครับซึ่งไอ้พัดลมตัวนี้เนี่ยก็ใช้ดีซะเหลือเกินไม่พังสักทีนะฮะไอ้ลมพกพาเนี่ยลิงก์อยู่หน้าไบโอว่าแล้วหลังจากนั้นก็ทำการเทนมแพะคนๆใส่ใส่บดบดกันเข้าไปครับพร้อมกับการให้บอยชิมอีกครั้งโอ้ยอิ่มอร่อยกันเลยทีเดียวกินทุกอย่างเลยนะเนี่ยหนูอ่ะเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการปั้นเป็นก้อนๆครับจะเอาไว้ให้วันละคำสองคำก็พอเพราะว่าตัวของมันหวานนั่นเองครับมันหวานนะแล้วก็มีน้ำตาลทางธรรมชาติอยู่ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวไม่อยากให้น้องหมาของเราทานสิ่งที่มีน้ำตาลธรรมชาติสูงๆเยอะๆนะหลังจากนั้นก็เอาใส่ไว้ในตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวซึ่งเราเนี่ยก็ไปดูมานะครับก็เข้าใจว่าเออมันอาจจะเซ็ตตัวบ้างแหละนะระหว่างรอนั่นเองนะครับที่ฉันกำลังล้างจานอยู่ในแหมก็มาทวงใหญ่เลยนะเจ้าบอยนั่นแหละครับหลังจากนั้นพอได้ที่แล้วก็เอาออกมาให้ชิมครับอ่ะกัดคำเล็กๆนะอ้าวสวบไปเป็นคำเลย